ลดขยะไปหลุมฝังกลบ เริ่มต้นง่ายๆด้วยเทแยกทิ้ง สวัสดีค่ะ โซเฟียนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดล มีแนวทางการคัดแยกขยะที่ชัดเจน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ลดขยะฝังกลบเป็นศูนย์ และส่งเสริมความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม โดยแบ่งขยะออกเป็น 4 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายค่ะ ขยะเหล่านี้เมื่อเหลือจากการคัดแยกแล้ว ก็จะถูกนำไปฝังกลบในพื้นที่ที่เตรียมไว้ค่ะ แต่ถ้าหากเกิดการกำจัดไม่ถูกวิธี ขยะเหล่านี้จะส่งกลิ่นเหม็น และเกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรค และเกิดก๊าซเรือนกระจก ที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดลเลยมีนโยบายลดขยะไปยังหลุมฝังกลบ เริ่มได้ง่ายๆ ด้วย 3 คำท่องให้ขึ้นใจ เท แยก ทิ้ง เท เทเศษอาหารหรือของเหลวออกจากภาชนะให้หมดก่อนทิ้ง แยก แยกประเภทขยะแต่ละชนิดออกจากกัน ทิ้ง ทิ้งขยะสกปรกหรือขยะทั่วไปที่เหลือจากเทและแยก ลงในถังขยะหรือจุดรวบรวมที่กำหนดไว้ และขยะแต่ละชนิดจะถูกนำไปแยกกำจัดอย่างถูกวิธีค่ะ มาเริ่มแยกขยะด้วยกันง่าย ๆ ด้วยเทแยกทิ้ง ไปพร้อมกับพวกเรา Mahidol Gen S กันนะคะ